ครับนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเช้าครับ เสาร์วันที่ หนึ่งเมษาพี่น้องครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับขออนุญาตมารีวิวนะครับสองคันครับมือนี้ครับ เอาใจสาย อี ที นะครับสาย อี ที มาคันแรกครับ อี ที เก้าห้าพี่น้องครับโครงอยุธยาแทรกเตอร์ครับโอ้ยโครงงามครับตัวนี้ครับโครงสวยมากๆเครื่องเก้าห้าเด้อนะครับเดี๋ยวเช็คระบบนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาครับแต่ว่าโครงสวยครับตัวนี้ครับ ไปแบบเร็วๆนะครับโครงสวยโครงสวย ล้อยางยังมีลม อ่ะโอเคครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เข้าสองคันมามาดูอีกคันครับตัวนี้เพิ่งล้างเมื่อคืนนี่ครับ เพิ่งล้างเพิ่งล้างมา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 เดินมาข้างหลังนะครับ โอ้ยังว่างอีกหลายคันนะครับเป็นจอดเป็นแถวเลยครับ อ่ะเร็วๆมาเร็วๆครับมา นี่ครับหลักฐานการล้างครับพี่น้องครับ <laughs> เพิ่งล้างเมื่อคืนครับ สายอีที่พี่น้องครับสายอีที่ครับถามหามาเยอะนะครับ อ่ะถอดล้างเมื่อคืน อี ที เก้าห้านะครับโอ้บอแมนครับ อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับสิบเอ็ดแรงครับตัวนี้ครับโครงบิ๊กจิ๋ว millennium สองพันเก้ามาโอ้ยโครงกับงามอีกแล้วครับตัวนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวเช็คระบบนะครับ แต่เสียงหวานครับตัวนี้ครับดูคร่าวๆแล้ว นะครับรถใช้งานน้อยครับรถผู้เฒ่าอีกแล้วครับนี่ครับนี่ อี ที เก้าห้านะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับกับเก้าห้า มาดูรหัสเครื่องดีกว่า รหัสเครื่องตัวนี้เป็นสามแสนกว่าแล้วครับเห็นไหมครับ อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปลายตัดแล้วครับเห็นไหมครับ วิธีเช็คนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บอกแท็กติกครับแท็กติกนี่หน่อยเนี่ย เวลาไปดูรถนะครับนี่หูตัวนี้ครับนี่ ที่ครอบคันเร่งนี่ถ้ามันมีหูกระโดกว่ามองนี่นี่ครับนี่นี่เห็นบ่นี่ ถ้าตัวนี้เขาเรียกว่าปลายตัดนะครับนี่ปลายตัดปลายตัด ปลายตัดก็คือเป็นรถรุ่นหลังๆแล้วครับรหัสสีเป็นสูงพอสมควรละสามสี่แสนแล้วครับนี่ ถ้ามีกระโดออกมาครับเดี๋ยวจะเบิ่งตัวอย่าง กระโดออกมาบอกนี่ก็คือมันสิเป็นรถรุ่นแรกๆครับอ่ะเอาซ้ำนี่ละบยกตัวอย่างครับสั้นๆครับสองนาที เก้าห้าครับกับสิบเอ็ดแรงครับเดี๋ยวรอฟังเสียง อี พี ต่อไป โอ้ยอ่ะเดินมาฝั่งนี้ นิดหน่อยครับนิดหน่อยเอาแบบนิดหน่อยไม่เอาเยอะ สั้นๆ เอฟ ซี บอกว่าไม่อยากดูยาว เดี๋ยวรออัปเดต อี พี ยาวๆอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ